เลยสูตรสูตรปูให้เราไป
สองสอง
บ่มีลัก
สิบสามคูณ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องคนกับสร้างทุกท่านนะครับผมมื้อนี้เฮามาตามตัวเลขคือเก่าครับผมมาตามตัวเลขเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ปูหาเจ็ดแปดหรือปู่ส่องดาวนะครับผมนะครับสำหรับปู่ส่องดาวเพิ่นใส่เป็นตัวใดจังใดก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปรับชมกันนะครับผมสำหรับปู่ส่องดาวนะครับผมเด้องวดนี้นะครับผมไปไปรับชมกันนะครับผมนะครับสนับสนุนพวกเฮาโดยบ่ขามโฆษณาเด้อนะครับผมไปถามปู่ส่องดาวนะ
รถทะเบียนรถปู
งวดออกล่างนั่นนะ
ทะเบียนรถปูเก้าสองหนึ่งต้นนั่น
วันนั้นขี่ไปขี่ไปคูเงาเงาออก
อ่าปูคือ
มันนี่ก็มาออกอยู่หันอีกออกห้าศูนย์ออกอยู่หัน
<laughs> ฮะ
ปูคือได้รถขั้น
มันมีเลขอยู่สามเจ็ดก็ออกอยู่หัน
โอ้นั่นน่ะ
เจ็ดสาม
ของที่ทะเบียนรถปูบ่
อ่า
ทะเบียนรถปูนั่นน่ะ หมดก่อน
หมดก่อนเนาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ
อืม
งวดเมื่อกี้นี่ก็สองหนึ่งซื้อหลายหลาย
นี่สิ นี่สั่นดิ
เพราะว่ามัน ก็ว่าหันเพิ่นก็มาเฮ็ดเอาอยู่
ถามปูดำดิ
เขาเจ้าก็ถือคนละสามหมื่นสี่หมื่น
ท่านไหนมาเห็นเหรอครับปู
อืม
มันได้เลข เอ่อเก้าได้ศูนย์เก้าห้าตัวเดียว เขาเจ้าก็เลยซื้อซ้ำไปซ้ำมา <laughs> ว่าล่อเบิ่งมือทุดท้ายแล้ววิ่งสอง มาหา
ครับ
จับใส่บ่ถือให้สามเจ็ดเจ็ดสาม มันไปออกเจ็ดศูนย์ล่างให้สามห้าห้าสามตัวเดียวออกศูนย์หา <laughs> มันจับเลขบ่ถือแต่ว่าเลขเด่นมันมาอยู่ มันจับใส่บ่ถือทางมัน ว่า มันมาบางหันก็มาสองบน วันนี้เลขมันมามันจะมี หกศูนย์ หกห้า
ปากกาปากกา
ล่าง
ล่าง
สี่เก้า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สี่ศูนย์ วิ่ง สี่
สีล่าง
ล่าง
อืม
อืมคือล่าง
เนี่ยมีเท่านี้
อืม
เขียนเขียนบนไม้นะปูเขียนบนไม้นะครับสีบ่ค่อยชัด
ครับ ต้น หกศูนย์
ปูแล้ว
นี่ชัดเจนบ่บาทนี่
นี่คือบนนะครับบน
หกห้า
อืม
หกแปด
แคปได้แคปเลยเด้อพี่น้องเฮาครับผมแคป
บนนะครับเอา
แคบขั้นที่เด้อครับแคบ
ได้แคปเลยเด้อครับ
วิ่ง
ขั้นที่ ตัวใหญ่เมืองเกิงป่านนี้ครับ
วิ่งบนหก
นี่
อืม
วิ่งหกบนนะคะ
เอาวิ่งหก
นี่
โอ้
อืม
อันนี้วิ่งล่างที มีเท่านี้ละ
วิ่งล่างสี่นะครับเอาหมุนกระดาษเนี่ย
ชัดเจนบ่
อันปูอันบูซ่าตะขอสร้างบูซ่าอัน
อืม
นั่งสร้างอันนี้ทอดได้ห้อยปูบ่หุ่นจักดำเนื้อตัวถามเพิ่นตัวนั้น
เบอร์เบอร์โทรอยู่หน้าจอเบอร์โทรอยู่หน้าจอปู
ก็จะว่า นี่ เออเขาเจ้าอยากได้
ผมจะได้เบอร์โทรอยู่หน้าจอด้วยครับ
มันเป็นสื่อบนโลกล่างสื่อล่างวงบน ห้วยปูบ่ได้เฮ็ดเด้อดอกถามเพิ่นเอาอย่างดอกเบอร์โทรเพิ่นก็มีอยู่เบิ่งในคลิปเพิ่นดอก
ค่ะ
บ่ต้อง
บ่
ร้อยลี้
ฮอดบ่ได้ถาม
ต้อง
ร้อยยากอืม
เอาเลย
ฮอดบ่ได้ถามบ่ได้ขอยาก
อืมบ่ได้ขอยาก
มันอันนี้ก็ไว้ประกาศสิบอก
อืม
ปูเพิ่น
เอา
คือปูมีสูตร
จัดให้ทันที
ครับ
บอกสูตรไปเลย
เอาบอกสูตรมาเลยพี่น้อง
โอ้บอกสูตรได้เด้อปู่
อ่า
บ่แพงบ่หวง
อืม
ปูสิบอกสูตรไปเลย
เตรียมเตรียมเด้อพี่น้องเอ้ยสูตรสูตรปูให้แล้วบัดนี้
สองสอง
บ่มีลับ
สิบสามคูณ
อืม
สองหนึ่งเป็นสอง
ครับ
สามสองหกบวกกันได้แปด บวกเก้าเจ็ดบนตัวเดียว
อืม
ออกเจ็ดศูนย์เห็นไหม
โอ
อ้ืม
งวดที่ผ่านมา
วิ่งตัวเดียวบน
ครับวิ่ง
อ่า
ตัวอย่างตัวอย่างงวด
ครับ
วันนี้ก็
ยางนะครับ
ผ่าน
วันนี้ก็
เอาเบิ่งงวดนี้บัดนี้พี่น้อง
เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด สามศูนย์ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกกันได้เจ็ดบวกเก้าหกตัวเดียวบน
หกตัวเดียวบน
งวดที่มาบอกครับปู
อืม
อ่าบนตัวเดียวหกวิ่งมาได้เลยงวดก้อนก็บอกวิ่งเจ็ด
ค่ะ
นี่ไง
สูตรบ่ได้แพง
ในหก
งวดก้อนก็ได้สี่กับหนึ่ง มันก็ออกสี่สองสองล่างก็ออกสิบเก้า เพราะว่าส่วนมากเขาเจ้าก็เสือแต่เลขวิ่งแต่ว่าเลขวิ่งนี่
ไม่เห็นเลยค่ะนะ เอาเห็นไหมครับเห็นว่าพี่น้อง
มันต้องใส่ทุนหลาย
ค่ะ
เลขวิ่ง เขาเจ้าบ่มีทุนเขาเจ้าก็ซื้อตามมีตามเกิดบอกเขาเจ้าไป
เห็นว่าครับชัดว่าครับชัดเจนปะ
วิ่งเจ็ดว่าขนาด ยังสองบนตัวเดียว สองบวกสองเป็นสี่บวกตัวมันบ่มีสี่สี่ไปบวกสองเป็นหกบ่มีหกว่าหั่นเห็นว่ามันก็บ่มี
ไม่ชัดค่ะ
บาดนี้ก็
อาจจะสัญญาณบ่ดีเด้อนะครับ
เจ็ด บวกสี่เป็นสิบเอ็ดบ่มีหนึ่งระวังตั้งแต่ หกศูนย์นี่แหละหกศูนย์กับหกแปดระวังนี่แหละ เลขมันมาจังสี่คันมันเบิ้ลนี่ มันสิเบิ้ลตัวเดียวทันทีเลยเบิ้ลคู่เดียวพร้อม
อืมอืม
เบิ้ลหกหก
เอา
อาจจะเบิ้ลหกหกเด้อพี่น้องเด้อ
คันมันเบิ้ลเอ้า นี่ละคันมันเบิ้ลมันจะเบิ้
อืมคันมาเบิด
อาจอาจจะเบิ้ลเบิ้ลอาจจะเป็นหกนะครับ
ลหกหก
เฮ้ยคนมาทับ
อาจจะยังมาทำนอกก็สิบปิว
อืม
สิบห้างวดพิษเที่ยเดียว
สิบห้า
เลข
เอา
งวดผิดเที่ย
เลข
ฟังเอา
เดียว
บนนะ
เด้อพี่น้องสิบห้างวดพิษเทีเดียวสูตร
อ่า
เอา
นี้มันบ่ปู สูตรที่ปูเฮ็ดนี่มันบ่ครับ
ว่าว่า มันก็เอานิมิตมาประกอบน้ำแน่
โอ
อ่านะครับจดนะครับ
้
ว่าว่าว่าขันกับฝันว่าศูนย์แห้ง
บน บนบนหกศูนย์หกห้าหกแปดนะครับ
โยมเขามาลักเอาโทรศัพท์ปู
วิ่งหกนะครับผม
ตื่นขึ้นมาศูนย์มาสั่นศูนย์ให้โยม
บนนะครับบนหกศูนย์หก
เมื่อไรแท้นั่น
ว่างผิดบ่
ห้าหกแปด
มันเป็นพระนี่เป็นเจ็ด
วิ่งหกนะครับ
บานนี่
มองไม่ชัด
ศูนย์แห้งแล้วออกออกเจ็ดศูนย์
ล่างสี่เก้าสี่ศูนย์
โอ้ยศูนย์มาแห้งอีหลีเนาะปู
วิ่งสี่นะครับ
เออมาในว่าท่านนี่เพราะว่านี่
มาทั้งบนทั้งล่างเลย
ใกล้ๆมือวันละงูดำได้ศูนย์เก้าห้า
ถ้าไม่ชัดเจนหกศูนย์หกห้าหกแปดวิ่งหก
ก็เจ้าก็ซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้าห้าห้าเก้า ผู้เพิ่นถวายรถนี่เพิ่นก็ถือสามหมื่น
โอ้ยถวายรถเป็นขั้นเลยตัวนี้เนาะ
งวดก่อนเพิ่นก็ได้แสนหนึ่ง
งวดวันก่อนนี่บ่ปู
ฮะ
งวดวันที่ที่ผ่านมานี่บ่
เออเพิ่นได้เพิ่นถือ
โอ
ผู้เพิ่นถวายรถนะ
้
เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งไม้เด้อพี่น้อง
ต้องให้คนกับสร้างให้
งวดสิบเก้านี่เพิ่นก็ได้แสนหนึ่ง
ละเอียด
งวดหนึ่งเก้านะ
อืมผู้เสียงดังถาม
อืม
รถ
เพิ่นถือสี่งวด บางหันเพิ่นก็ได้ศูนย์หารละ เพิ่นมาถามปู เรียกปูว่าเรียกมันมีศูนย์นะ บ้านนี้เรียกเด่นบนมันเป็นเจ็ดตัวเดียวก็เจ้าก็ซื้อเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ล้านอยู่เมืองนอกถือทั้งบนทั้งล่าง ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
อืมครับ
ตัวนี้บ่เด่นตัวเด่นมันสิบตัวนี้
หกศูนย์
หกศูนย์หกแปด
เด่น
หก
หกแปด
นี่ละ
แปดหกศูนย์
โอ้
ตัวเด่นมัน
ล่างได้ปูล่างเด้
อ่าตัวนี้บ่เด่นตัวนี้เป็นตัวรองซื่อตัวเด่นก็คือของตัวนี้ ขับรถเบิ้ลมีคู่เดียววันศุกร์พร้อม ระวังเบิ้ลหกหก
ระวังเบิ้ลหกหก
ได้เบอร์มาจากสารโยมนั่นได้เบอร์แล้วคนกับสร้าง
โอ้ โอ้สาธุ
คนกับสร้างนี่เผยแพร่ดีแท้ๆเนาะ
คือจังแล้วก็เจ้าก็บ่บอกว่าปูนี่หาเจ็ดแปดนี่อยู่ไส
อืม อืม อืม
เขาเจ้าก็บ่บอกพร้อม
ครับ
เออ
ปูอยากให้บอกบ่ ให้ให้บอกบ่
บอกโลดบอกโลด
เออบอกโลดเนาะพ่อได้สร้างเนาะปูเนาะ
เออเออเพราะว่าบัวก็สิเอาดินเข้าไว้หั่นลงขั้วดีก็สิต่อลงขั้วต่อเถิบออกมา
ไม่ชัดเลยไปหรอบ่ครับ
อันนี้เบอร์โทรปูบ่ครับนี่
น่ะ
มีเบอร์โทรพร้อม
อืม
นี่เบอร์โทรพร้อม
เด้อบาดนี่พี่น้อง
ผู้ส่องดาวบอกค่ะ
ปูส่องดาว
ปู
บ่ชัด
ปูห้า
สองดาว
เลยแอด
เจ็ดแปด
ปูส่องดาวครับ
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดบอก
เด้อ
ฉายาเนาะ
ไม่ชัด
เบอร์โทรครับ เอฟ ซี ครับผมศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้าเบอร์โทรปูเด้อครับโทรมาได้
ชัดปะครับชัดปะ สองสามศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดห้าเบอร์โทรปูเด้อครับเด้อ
ย้ำอีกนะครับย้ำอีกเด้
ศูนย์เก้าห้า
เสียงรอๆใสๆเว้า
สองสามศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดห้า
กันเยอะๆนี่ส้นตัวนี้ หกศูนย์ เพิ่นจะมาเฮ็ดให้เพิ่นโยมอยู่ทางอื่นทางไกลพุ่นละก็เจ้าจะมาเฮ็ดให้ออกแบบ สำเร็จราคาแสนกว่านี่ล่ะ แสนห้าแสนหกนี่ล่ะ ได้อยู่แต่ว่า สร้างเขาบ่ทันได้พร้อมเดียว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง